เราแข่งเนี่ยพี่ต้องไป3
ครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้แล้วครับทีมของเจมส์บอลจะได้ลูกอยู่ครับตอนนี้ ลำเลียงไปเรื่อยๆครับ มองหาเพื่อนนะครับเอาละครับส่งกันไปส่งกันมายังไม่ชูดนะครับถ้าไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ฮึบโชว์ครับ ฮึบ
เอาแล้วครับลูกนี้
ฟาวฮะ
ได้ฟาวครับได้ฟาวครับ
เอาละครับจะเป็นลูกโทษครับลูกนี้ครับ คะแนนจะกระเตื้องขึ้นหรือเปล่าครับโดยหมายเลข17นะครับเป็นผู้สำเร็จโทษในลูกนี้ ปึ๊บแหม นิดเดียวเองครับแหม ลูกที่2ครับ
โจ๊กครับ
มีสเต็ปไหมพี่
ไม่ได้ทั้งสองลูกครับโอ้โหนี่ครับเจมส์บอล จะได้แต้มไล่ขึ้นมาครับแต่ลูกโทษไม่ได้
ครับตอนนี้เพราะแต่ละแต้มก็สำคัญมากครับสำหรับทีมเจมส์บอลนะฮะ
กลับมาที่ตูครับ
โอ้โหตอนนี้ต่างคนต่างทำกระลุกปกรับนะฮะว่าใครจะมีความ เด็ดขาดในลูกสุดท้ายนะครับในการชูตคะแนนครับเอ้ย
แม่ลูกนี้พลิกไปครับลูกนี้ ทาง
ฟาวนะฮะลูกนี้นะฮะ
หมายเลข17นะฮะ
ครับ34ครับจะจัดการในลูกโทษ2ลูกนี้นะฮะ
ดูสิว่าจะทิ้งระยะห่างไปได้นิดนะฮะ
พี่ช่วยผมหน่อย
แม่ ไม่เข้าครับลูกแรกครับ
ครับผม
ต่อไปลูกที่2ครับ
โดนกับนิ้วมึงไม่ใช่นิ้วพวกกูหน่อย
ไม่เชื่อดู
เฮ้ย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  เฮ้ยกูพูดเล่น
ครับ
กูพูดเล่นกูเล่นต้นกู
ได้มา1คะแนนครับตอนนี้เป็น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ห่างกันแค่10แต้มนะฮะไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้
ดูสิว่าเพลงนี้ครับ
จะสูง
ควรไม่อยากนึกภาพ
ได้ไหมโอ้โหเนี่ยฮะ
ขาบิด
ทีมตามแล้วมันไม่ดีครับตอนนี้
ห่วงกล้องอ่ะเอาแขนลงทับนิ้วตัวเอง
แล้ว
ปึ๊บมาแล้วครับเลยครับสวนกลับมาอีกแล้วครับทีมคุณ
มันออก
เจมส์บอลครับมาแล้วทีมฮะ
ออกมาเร็วไม่ได้
แหมวิ่ง
ปีกมันเร็วแต่มันออกมาเร็วไม่ได้
โอ้โหไม่ได้ฮะสำคัญมากครับเวลาที่เหลืออยู่ก็ตอนนี้ต้องทำได้ไม่ได้ครับเอาแล้วลูกนี้อุ๊บ ฟาวนะฮะตรงนี้ฟาวนะฮะเอาละ
ครับเอาโจอี้ลงไปครับ
คือมันใช้ประโยชน์ในนี้ไม่ได้ ตอนนี้เห็นนะ ใช้ประโยชน์นี้ไม่ได้ มันใช้ประโยชน์ตัวนี้ไม่ได้ มันวิ่งเร็วแต่ว่าไม่มีคนออกบอลเร็วให้
ลูกโทษครับว่าจะเก็บได้บ้างหรือเปล่า
ออกบอลเร็วไม่ได้
ลงมาพี่พันธุ์เขาแยกมันจ่ายเข้าใจ
โอ้โหเนี่ยลูกโทษของเจมส์บอลไม่ค่อยดีครับหลายๆคนยิงนี่ ผมที่ผมนับเนี่ยที่ไม่ลงเนี่ยประมาณ5ลูกแล้วถ้าเขายิงลง5ลูกเนี่ย5แต้มเลยแต้มมันจะสูสีกว่านี้
ครับผม
แต่ว่าทุกคนดูบอลไม่เป็น
ได้ลูกเดียวครับตอนนี้ครับ
เติมเข้ามาตอนนี้ตามแค่9แต้มเท่านั้นครับแหม
เวลายังเหลือเฟือครับ
ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เจ้าเงาะครับขึ้นมาแล้วครับ มองหาเพื่อนครับนี่เล่นใจเย็นขึ้นชุดสามแต้มเลยได้ไหม
ยา 3 คะแนนเลยครับลูกนี้
โอ้โห นิดเดียว ออกไปเถอะครับเป็นทีมของเจมบอลจะได้ หรือใครได้ครับอ๋อทีมเจ้าเงาะจะได้นะฮะลูกนี้ทุ่มเข้ามา
เอาครับโชอี้ เอาครับอีก2คะแนนไล่ขึ้นมาครับเจมส์บอลนะต้องอย่างนี้ครับ
แม่เกือบจะไม่ลงเลย แต่พลิกลงไปลงได้นะฮะ
เฮ้ย
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนการกีฬาของบาสเกตบอลเรานะฮะ
กุ้งย่างอ่ะ เฮ้ย
ครับผม
ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะให้มีบาสเกตบอลดีๆอย่างนี้ได้ดูกันนะฮะ
แมวกุ้งมาย่างอ่ะ ไอ้เชิด
ครับ
เชิด
แล้วบอลธรรมดาที่เราไม่แข่งขันเนี่ยมีแข่งมีเล่นไหมฮะ
แมวกุ้งมาย่างเนี่ย แมวกุ้งมาย่างเนี่ย
มีเล่นทุกวันครับมีเล่นทุกวันตั้งแต่4 โมงเป็นต้นไปนะฮะ
แม
อ๋อแสดงว่า
่
บาสเกตบอลนี่คนก็ชอบมาเยอะนะชาว
ใช่ครับใช่
ฉะเชิงเทรานะฮะแปดริ้วของเรา ก็เป็นสนามกีฬาที่นะครับควรจะออกกำลังกายมาวิ่งมาเล่นกีฬากันได้ทุกวันนะฮะ
ครับผม
โอ้ยหนาวเว้ย ไอ้เมฆมีเสื้อคลุมมาปะ
ลูกที่หนึ่งครับ ปุ๊บโอ้โห
อ้าวครับได้ครับไม่พลาดครับ
สวยงามครับลูกนี้วุบหายไปเลยฮะ
เออ
ลูกที่สองครับผม
แขนยาวอยู่ท้ายรถกูของใครอ่ะ มึงป่ะ เสื้อสีดำแขนยาวอ่ะ
โอ้ไอ้ได้ครับ
แม่
บังอยู่ครับอยู่นี้
นิดเดียวฮะ
อ๋อนี่เขาได้กินกันด้วย
เป็นทางเจ้าเงาะครับจะได้ลูกทุ่มครับผม อะไรก็ดีไปหมดนะลูกหล่นมันก็อยู่ที่ฝั่งเขาครับ คนละดวงจะดีครับจะได้ลูกบ่อยๆนะฮะอ้าว
อะไรอ่ะ
มองหาเพื่อนครับยังไม่ชุดครับเอาแล้วยังไงครับ
แกะดิไอ้เหี้ย
เอาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
รอคุยอะไรล่ะ เออซื้อมาไอ้สัตว์
ครับยังได้อยู่ครับยังได้อยู่เหมือนเดิมครับ
นั่งแม่งไอ้เหี้ย
เอาแล้วครับได้มาแล้วครับตอนนี้เจมส์บอลก็มองหาเพื่อนครับเอาแล้วครับสวนกลับเร็วขึ้นมาแล้วนะครับฮึบ โอ้โห
เรื่องแดกเรื่องสำคัญไอ้สัตว์
ม่วงเปรี้ยวเปล่า
วิดีโอไว้ที่หลังก็ได้
นะครับเหมือนเดิมเข้าหมายเลข3ครับนี่ฮะสำเร็จโทษในลูกนี้เหมือนเดิม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมะม่วงเน่าไอ้สัตว์
ดูซิว่าเจมส์บอลกับลูกโทษนะฮะจะมีปัญหาอีกหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
แดกไม่ได้เหรอ
เออ จะจำแม่งอ่ะ
นี่ฮะแหมเจมส์บอลนี่ถ้านับลูกโทษที่ยิงประมาณ6ลูกก็ยิงในคะแนนเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก40กว่าแล้วเหมือนกันนะฮะ ได้ไหมเนี่ยฮะไม่ได้ทั้ง2ลูกครับถือว่าฟาวคุ้มครับตัวนี้มาแล้วครับสำหรับเจ้าเงาะสวนกลับขึ้นมาตู้
โอ้โห
เดี๋ยวเทสให้เดี๋ยวเทสให้
ครับออฟ3คะแนน แม่ลูกนี้มันเหมือนจะลงนะแต่ว่าเด้งออกมา
เพื่อนให้ตะวินกูนึกว่ามึงเว้ย
ตอนนี้
มันไม่วิ่งหรอก
กูอ้าวไอ้เหี้ยตะวินนี่หวาย
เราสวนเก่าเร็วมาอีกแล้วครับตอนนี้
เหี้ยแล้วจ่ายก็แรงเลยด้วยไอ้เหี้ย สุดสนามด้วย
โจ๊กครับ นี่ทำอะไรก็ไม่ดีครับแหมเวลาทีมันตามอยู่ยังได้บอลอยู่ครับ
อะไร
เป็นเวลานอกครับของทีมเจ้าเงาะฮะ
ตั้มไปช่วยเก็บเลยตั้ม
ไม่ได้ครับต้องเบรกเกมนิดนึงครับตอนนี้เจมบอลเล่นเกมเร็วบ่อยมากครับตอนนี้ ขอแล้วแต่เทคนิคของแต่ละทีมครับใครจะมีเทคนิคในการเล่นอย่างไรนะครับวันนี้
ครับผม
ก็เวลาเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ต้องหาวิธีแก้ครับทีมเจมบอลจะทำยังไงดีฮะ จะเปลี่ยนจากการชูตธรรมดาเป็นชูต3แต้ม ได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
เอ้าไอสัตว์แล้วมึงไปไว้ตรงนั้นแล้วเขาจะแดกกันเนี่ย
สำหรับคู่ต่อไปครับก็น่าติดตามชมอีกคู่หนึ่งครับสำหรับทีมพลาดินนะฮะ
กับทีมของ
บินบุรีนะ
อ้าว
สองทีมนี้ก็
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะดูว่ากูกินไปแล้วกัน
คะแนนต้องการชนะเหมือนกันนะครับเพื่อจะเข้ารอบต่อไปนะฮะ
ครับผม
ต้องแพ้เขาเปล่าไปเนี่ย เดี๋ยวดูคลิปวันนี้นะไอ้เหี้ยพวกนี้พี่โอ้ยไอ้ฟัด
เป็นลูกโทษของ
เป้มาเป้เรานะ
ใช่ไหมใช่ลูกโทษไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลย
วันนี้ดูต่อสีเสริม
แหมนี่ครับจ่ายกันเสียเองครับ
ตัวนี้
ช็อต ช็อต ช็อต
สภาพงี้เล่นได้เปล่า
ช็อต ตบไหม ตบภายในเล่นเปล่า
สปอนเซอร์ 30,000 นะ
โอ้ยสบายแล้วแบงค์ใส่ชุดเร็ว
ก่อนนะฮะ
สายแบงค์ตัวก็ได้แล้ว30,000
30,000นี่ผมเบิกที่พี่เก๋นะ
อ้าว
โอ้โหเวลายังเหลือเฟือครับ
เป็นไงน้องให้30,000เสริม
มันมีกุ้งขายผมไม่มีมันขาย2ตัวก็ได้
บ้านมึงขายไข่เดี๋ยวกูเขียนสปอนเซอร์
ไม่ได้แล้วฮะ
ไข่บ้านเสริม
ขัดกันเกินนะครับตอนนี้แหมถ้าได้ป่านนี้โอ้โหแต้มไปไกลแล้วตอนนี้
เดี๋ยวแอบไปเอาไข่ที่
นะครับยังบุกขึ้นมาครับเรื่อยๆครับเจ้าเงาะครับมองหาเพื่อนครับเอาแล้วส่งไปเอาแล้วครับโดนปัดไปได้แต่ยังเข้ามือของ
ข้างในนี่เลย
เจ้าเงาะอยู่แล้วตอนนี้
ข้างในเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
แหมอะไรก็ดีไปหมดนะอะไรก็เป็นใจหมดยังชุดไม่ลงนะครับแหมปัดออกไป
ทีนี้เสื้อไม่ได้หรอกเพราะเวลาเดี๋ยวมึงถอดมันก็ต้องเห็นใช่ไหมเวลากลับเสื้อ
เปลี่ยนตัวอีกแล้วตอนนี้
นี่สกรีนตูด
โจอี้ลงมาครับนี่ต้องเป็นตัวที่เด็ดนะครับ
ข้างในเนี่ย
กินสกรีนข้างในเต็มผืนเลยนะ
เดี๋ยวก็กางเกงมันเป็นในลาย
ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับนี่ทีมเจมส์บอลครับ
นึกว่าสกรีนลงมือรองเท้า
เฮ้ยสกรีนลงกางเกงได้ไงแต่ไปเกงเราก็ฝั่งกางเกงนักมวย
เฮ้ยออกไปแล้วเอา
ส่งผิด
สบายแล้วไอ้นี่มันโดนเปลี่ยนตัวออกมาแล้ว
ไอ้บอลน่ะโอ้ย
เดินเข้าสนาม
เล่นอะไรของมึงวะ
สายตาไปเห็นพูดด้วยกันไงนึกว่าใช่ แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแก้เกมกันต่อไปครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับเจ้าเงาะของเราก็ระเบียงลูกขึ้นมาอีกแล้วตอนนี้อ้าวดูซิว่า จะทำแต้มเพิ่มได้หรือไม่นะฮะ
ผลไม้มา
โอ้โหโอ้โหนี่รันควรจะน้อยหน้าครับจ่ายเสียบ้างก็ได้ครับ โอ้โหนี่ก็หลุดไปอีกครับ
โอ้โหรีบนะตอนนี้รีบไปนิดนึงนะเพราะว่าคะแนนมันตามอยู่เยอะเหมือนกันนะตอนนี้
เราแดกไปเฮ้ยเฮีย
ของใคร
แม่กินลูกชิ้นแล้วพี่สวยแต่แล้วพูดตามกูทำเหี้ย
ตังใครอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้มองเลย
โอ้ย
เอาหน้านี่ครับส่งกลับเพื่อนครับส่งแล้วโชว์ ไม่ได้ครับ
เอาครับอยู่ที่โจ๊ก
เอาละครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ข้ามฟากมาครับเจมส์บอลครับส่งให้กับโจอี้
ลูกนี้
ฟาวครับฟาวฮะ
ครับเพราะว่าจังหวะที่เขาจะไป ตีนะฮะตรงนี้
จังหวะจะชูที่จะไปตีโดนแขนด้วยฟาวทันทีนะฮะ
รู้อะไรยังจ้ะ
ตอนเย็นนี่เรา
ผู้ที่จะสำเร็จโทษลูกนี้ก็คือใครฮะ
โจอี้ครับผม
แหมเดี๋ยวกูประสาทได้น้ำไอ้เหี้ย
ผมให้โทรศัพท์พี่เสริมนะ
ครับระหว่าง35กับ43ดูซิว่าจะกระเตื้องขึ้นมาได้อีกสักเท่าไหร่ครับตอนนี้
เอาไปลงคลิปไปเยอะๆเลยพี่โทรศัพท์พี่เสริมอ่ะ แล้วพอเมียเขามาเห็นเขาจะบอก
โอ้ไม่ได้ครับ
แม่นิดเดียว
เดี๋ยวลงให้
ลูกที่2ครับ
ได้สักลูกไหมครับอี้
จัดให้
มาทำไมเนี่ย
มาดู
โอ้โหอี้ไม่ได้ทั้งสองลูกเลยครับ
เพิ่งลงมายังไม่เข้าข้อ
จบยัง
ครับผม
จบยัง
ขึ้นมาครับตอนนี้เจ้าของครับแม่ก็เริ่มจะกระปี้กระเป๋าขึ้นนะฮะ
พี่หนึ่งเดินเข้ามาตบมือ
ยังโยนไปโยนมาให้กับเพื่อนนะยังไม่ชูดนะครับเอาความแน่นอนไว้ก่อนครับเอาละครับยังไงครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
แล้วเลือกอะไรไว้อ่ะ
เป็นเวลานอกของทีมเจมส์บอนด์
โอ้โหตอนนี้ต้องปรับเกมก่อนนะฮะเพราะเวลาเหลือไม่เยอะแล้วฮะตอนนี้
ครับผม
ไม่เขาให้เลือกด้วยเหรอ
เลือกสถานที่ฝึกไงพี่เพิ่งกลับมาตอนเชิญมา
แต่เร็วไม่มีเหรอ
ก็เกษมราชเนี่ย
จบมาเป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยนะ
ไม่ใช่
หรือว่า
เอาละครับตอนนี้ก็เป็น quarter ที่4แล้วของคู่แรกนะครับเดี๋ยวจบจาก quarter นี้แล้วเราจะพบคู่ที่2นะฮะขอเชิญส่งรายชื่อนะครับ
ครับผม
ส่งแล้วก็รับน้ำไป2แพ็คนะครับ
ครับผม
โดยคุณวิริยะประกันภัยนะครับ
กับการประปานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยว
การประปานะครับ
แม่มีใครบวชหรือยังวะ
ขอความเป็นธรรมครับผม
มีใครบวชหรือยัง
เป็นผู้ที่สนับสนุนเครื่อง
ไอ้สัตว์โลเผาเลยดีกว่า
เปล่านะให้เราได้ทานกันนะครับยามเหนื่อยนะฮะ ขอบพระคุณมากด้วยนะครับและสปอนเซอร์อีกหลายๆสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลงมาแล้วครับ quarter ที่4ของเราลูกนี้จะเป็นลูกโทษครับของทีมเจ้าเงาะนะฮะ
เฮ้ยมึงกินเยอะๆหน่อยเลยน้ำปลาหวานนะไอ้เหี้ยมะม่วงเหลือแค่นี้น้ำปลาหวานเหลือเต็มถ้วยเลย
ฮึบไม่ได้ฮะโถ
ลูกที่1ครับพลาดไปครับไปครับลูกที่2ครับ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
โอ้โหสดด้วยเหี้ย
ไอ้สัตว์
จริง
นึกภาพถึงหนัง AV ตอนนี้นะ
โอ้โหครับเขย่าลงมาจนได้ครับลูก
โอ้โห
สำหรับโตฮะ
มันยก
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับมันตอนนี้โหน่งหมูย่างมายังไม่รู้นะฮะมีโหน่งหมูย่างยังไม่มานะก็ตอนนี้มีลูกชิ้นในโจนะฮะก็ไปอุดหนุนก็ได้เพราะว่าของเรานี่ใหม่สดทุกวัน
ครับผม
นะครับก็
ต้นเหรอ
ใหม่สดทุกวันแล้วก็
ตุ๊กตุ๊กนมสดด้วยก็อยู่
ตุ๊กนมสดด้วยนะฮะมาแล้วบริการกันทุกวันเลย
เดี๋ยวดิก็ ต้องแกะกินอันนี้กันก็กินนี้ก่อนดิ เออแดกไปเถอะ
ครับกินให้ได้ครับลูกชิ้น ปีทอกของเรานะครับผมครับผม อร่อยอร่อยรับประทานกันราคาไม่แพงนะครับเสร็จแล้วก็จะเข้าห้องน้ำขอเชิญนะครับห้องน้ำเราเปิดตลอดนะครับจนกว่าเราจะจบการแข่งขันนะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่เก่งนะครับที่ให้การสนับสนุน ให้กับเราทุกอย่างนะครับในการแข่งขันวันนี้
ฮะ
จนจบซีซั่นเลยนะฮะ
ทำไมฝนมันไม่ตกบ้างวะ
ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาฮะ
อุ้ย ดีเฟชั่นมันเข้าแล้วเมื่อกี้
ต้องดูว่าจะทันไหมครับสำหรับเจมส์บอลครับมีเวลาฮะ จังหวะก็ไม่รีบนะครับนำอยู่ครับก็เล่นกับเวลาไปเรื่อยๆครับอยู่ที่ชาติ
No foul no foul
โอ้โห ชาตินี่ก็โยกขึ้น
นี่คือความขยันนะครับความขยันนะตรงนี้ สามารถสู้ชิงมาได้นะก็ทำคะแนนขึ้นมา ครับได้ลูกโทษด้วยนะฮะ
มีเรียกร้องกันด้วยฮะตอนนี้ฮะ
เหมือนพี่เสริมแหละตัวสูง
ใจไม่ด้านพอ
ก็ถึงห่วงอยู่แล้วเมื่อกี้จะดังอยู่แล้ว
มีถากถางเชือดเฉือนกันด้วย เอาเล่นสิครับเล่นสิครับลูกเดียวครับ
ครับขึ้นมาครับตอนนี้เป็นของทีมเจมส์บอลนะครับมาแล้วครับลำเลียงลูกขึ้นมาเรื่อยๆครับมองหาเพื่อนครับ มาแล้วครับตอนนี้ แหม ติดขอบนิดเดียวครับเอาละครับสวนกลับครับเจ้างอสวนกลับมาแล้วนะฮะ
เชื่อเป็นพี่เก๋นะจับปุ๊บ
เอาละครับแหมเป็นลูกของเจมส์บอลครับจะได้ส่งหลังขึ้นมานะฮะ
นึกถึงภาพสมัยก่อนเลยพี่
ชูเลยครับตรงนี้ ไม่ได้ฮะพยายามจะใช้บอลยาวสู้ครับตอนนี้
ค่อนข้างจะเกินอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะอ่ะ
ไม่คือปกติไอจอ
ดูพี่โตครับ หลุดไปแล้วครับตรงนี้
โอ้โห เอาละครับเป็น39ต่อ47ครับนี่ตีขึ้นมาอีก2แต้มแล้วนะฮะ ปึ๊บโอ้โหอีก2คะแนนครับ นี่ฮะเอาคืนทันควันเลยครับแม่ ไม่ได้ครับพลาดกันไม่ได้ครับตอนนี้
โอ้โห พยายามจะวาง
แม่
ครับตรงนี้โดดติดมือเลยฮะ ตัดลันได้ไหมไม่ได้ฮะ
แค่ยิงแม่งเลย
ชูเลยครับ ไม่ได้ฮะปัดอยู่เอาแล้วครับยังเป็นบอลของ เอบอลครับ โชคครับ โอ้โหว่า
เมื่อกี้ไม่โดนห่วง
ไม่โดนห่วงครับหมดเวลา shot clock ครับไม่ต้องห่วง <laughs> เวลานอกของทีมเจ้าเงาะ
เจ้าเงาะต่อ5แต้ม เสริม เจ้าเงาะ
หมดเวลาซะก่อนไม่โดนห่วงนะฮะ
ไม่โดนกันมา โอ้
โอ้โหตอนนี้ห่างกันถึง10 คะแนนนะฮะ ก็ถือว่าเยอะไหมก็พอประมาณนะฮะ
เสริมครัว
แต่ถ้าหากว่าเราแม่นๆสัก3ลูกเนี่ยก็ตีตื้นได้เร็วขึ้นนะฮะ
ครับผมก็จบจากคู่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาพลาดไม่ได้นะครับพาราดินกับกบินบุรีนะฮะแล้วก็คู่ถัดไปวันนี้ก็สิงห์สนามนอกพบกับมิดไนท์นะฮะแล้วก็ทีมยอดทีมเนี่ย แข่งสุดท้ายแล้วยอดทีมพี่
ทีมอะไรครับ
หมูเด้ง
สนหมูเด้งนะฮะวันนี้
สุดท้ายอีกแล้วฮะ
โอ้โห
เจอกับเดอะบิกินนะวันนี้ก็เจอกับทีมน้องๆในสนาม
ก็เลยต้องซ้อมรออยู่ครับตอนนี้ทีมหมูเด้งฮะ
ครับผม ตอนนี้วอร์มเครื่องเลยนี่วอร์มกันหน้าแดงทีเดียวเชียวครับตอนนี้หมูเด้ง
อ๋อวิ่งอยู่ฮะ วิ่งรอบสนามอยู่
กินเบียร์ข้างสนาม
ตอนนี้ครับเป็นลูก ทุ่มของทีมเจ้าเงาะครับขึ้นมาครับตอนนี้เอาละ แม่เป็นลูก ฟาวล์นะฮะจะได้ลูกจุดโทษครับทีมเจ้าเงาะของเรานะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวภายในดูเชิดชัย
เชิดชัยอนันติ
พี่ได้เห็นผมบ่อยๆเพราะผมจะเดินไม่ได้แล้ว
โถู ไปวิ่งมาก่อน
ลูกที่หนึ่งครับเข้าไปแล้ว
ไปหัดวิ่ง ไอ้เชิดจ่าย
ลูกที่สองครับ
ไอ้มาพูดเชิดจ่ายอย่างนี้เลย
แม่ไม่เข้าครับอาราโสนกลับแล้วครับตอนนี้เจมส์บอลครับ
ลากให้กูมาดิ
โอ้โหโดนตัดไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้เคลียร์ออกไป
ภายในจองที่
โดนตัดออกไปสักนิดนะฮะตอนนี้
เคลียร์ไปเสร็จแล้ว
ก็เป็นทีม เจ้าเงาะจะได้ลูกครับตอนนี้
เสร็จแล้วไอ้เสริมออก
โอ้โหจังหวะครับ
ออกไปเลยอ่ะ
เครียดเลย
ออกไปเลยอ่ะออกจากทีมไปเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์